จังหวัดตราด จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช นายณัฐพงษ์ สงวนจิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ได้มอบหมายให้นายพีระ เอี่ยมสุนทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช ซึ่งจังหวัดตราดโดย ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับอำเภอคลองใหญ่ และองค์การบริหารส่วนตำบลไม้รูด นำโดยนายเชิดศักดิ์ ชุ่มนาเสียว นายอำเภอคลองใหญ่ นายสุรศักดิ์ อินทรประเสริฐ นายกอบต.ไม้รูด ร่วมกันจัดขึ้น โดยมีจิตอาสา 904 จังหวัดตราด จิตอาสาในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอบต.ไม้รูด ในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาทำความสะอาดบริเวณโดยรอบวัด วิสิทธิการาม ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่ ให้มีความเรียบร้อยสวยงาม สำหรับการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราชในครั้งนี้ นับเป็นการประสานความร่วมมือร่วมกันทำงาน ระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะประชาชนจิตอาสาในการเข้ามามีส่วนร่วม แก้ไขปัญหาขั้นพื้นฐานของชาติ ให้กับคนในชาติ ในชุมชน ให้มีความสุขยั่งยืน ซึ่งการจัดกิจกรรมในวันนี้ได้ร่วมกันเก็บขยะทำความสะอาดโดยรอบวัด วิสิทธิการาม รวมทั้งบริเวณริมถนนหน้าวัด นับเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนและทุกฝ่ายตระหนัก และให้ความสำคัญในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และให้ความสำคัญในการรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้กับพื้นที่สาธารณะและศาสนสถานแห่งนี้อีกด้วยค่ะ News24 สถานีประชาชน วิเชียร ม่วงศรีภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน